เกิบยังมีกูประตูยังมีกอน
อืม เออ
สลียังมีตีนอน
เออ
เดี๋ยวไปไหนกันต่อดีฮะ
ไปดูไบ
เมื่อคืนนะกลับไปบ้านนะเปิดตู้เย็นนะทันเลิศเลย
ปืนมันหลื่นก็ได้
เจอซุปไก่สกัด
ป้าป้าป้า
คิงเขาว่าโลกเขามาฮ้อน
ฝนตัดก็ไม่นะกาเลยห่อนอ่ะ
ไม่ใช่เป็นเพ่อหมี
เกี่ยวกับหมี
ก็หมีขั้วโลกอะ
อ๋อไปได้เนาะ
เกิบยังมีกูประตูยังมีกอน
เออ
สลียังมีตีนอน
เออ
เมื่ออันว่าอี้ยืมตังสองร้อยนะ
เออเมียคือแต่เจ้ามาลอยเดียว
สวัสดีครับ
เอาดิ
ครับสวัสดีครับ
นี่ผมก็จะมาตรวจเช็ครถที่ปหลวงแล้วครับเนาะผมมาจากศูนย์บริการเทคนิคสยามคูโบต้า
ครับยินดีครับ
อ่าอันนี้ผมจะมาเข้ามาเยี่ยม user วิชิตรถ
มีสั่งมาบริการสำดีนะครับ
ใช้มากี่ปีแล้วครับอ่ะ
แห่ง ใจมาสี่ปีแล้วครับ
สี่ปีแล้วเนาะ
ครับ
ใช้งานเป็นได้ของครับ
ก็ดีครับประหยัดน้ำมันครับแรงทน
เบื้องต้นก็ผมจะดูพวกกองพวกน้ำมันเครื่องอย่างต่างๆครับเนาะถ้ามันเสียหายตรงไหนก็ปหลวงก็แจ้งผมมาได้เลย
ครับ เดี๋ยวช่างกวางเขากำลังเช็คระดับน้ำมันให้พ่อเนาะช่างกวางไปได้พ่อง
น้ำมันโอเคครับอยู่ในค่าก็ต่ำก็ขีดล่างบ่สูงก็ขีดบนเนาะ
พอต่าง ครับ ห้ามต่ำกว่าขีดล่างอันมันจะทำให้เครื่องมันล็อกนะครับถ้าน้ำมันเครื่องมันแห้ง ต่อไปจะเช็คคลัตช์ระยะฟรีคลัตช์เนาะมันจะอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนนะครับ
ได้ประมาณเท่าห้าครับระยะฟรีคลัตช์อยู่ในค่าที่กำหนด
เดี๋ยวช่างกวางเหมือนพอกองอากาศให้นะครับ
ของอากาศสกปรกครับเดี๋ยวผมทำความสะอาดด้วยการเป่าให้นะครับ ขอแนะนำปหลวงเนาะถ้าหลังจากที่เขาทำงานแล้วกลับมาถึงบ้านปุ๊บให้ทำความสะอาดเป่าไว้ทันทีเลยวันรุ่งขึ้นเขากลับไปยาการได้เลยโดยที่บ่ต้องมาพะวง
เรียบร้อยนะครับรถพร้อมใช้งานปหลวงมีอย่างเพิ่มเติมก็ครับ
ติดต่อหมุนนะครับเวลาเขาขึ้นเขาลงอ่ะมันยังจ้าครับเนาะ
อ๋อปหลวงได้ไปปิดตัวปรับอัตราการตกไปก็ครับ
บ่ได้ปิดครับ
น่าจะลืมนะครับ นี่นะครับพอตัวปรับอัตราการตกถ้าอยากให้ตกไว้ให้เปิดไปด้านซ้ายนะครับลูกศรไปทางนี้นะครับ
ครับ ค่อยๆคลายน้ำมันมาเนาะ
คลายคลายน้ำมันแล้วก็เวลาปิดเวลาเดินทางหมุนไปทางนี้นะครับ
ปิดน้ำมันจะลง
ครับแล้วก็มีหมันนะครับมี user mobile training ที่ผมได้อู้กับปอหลวงไว้อย่าลืมนะครับเนาะ
ถ้าปหลวงมีข้อสงสัยโทรไปสายด่วนบริการสยามคูโบต้าหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดแต่วันนี้ผมช่างกวางและช่างปุ๋ยเดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับเนาะ ขอบคุณครับ นี่เราก็เยี่ยมลูกค้ามารายสุดท้ายแล้ววะเดี๋ยวไปไหนกันต่อดีฮะ
เดี๋ยวเอาอยู่ ไปดูไบ ไปดูไบไปดูไบไปดูไบ
โอ้ไปต่างประเทศเลยเหรอ
แม่น
เราจองตั๋วจองหนังแล้วกะ
เดี๋ยวปาไปด้านหน้าเซอร์ไพรส์
โอ้ไหนว่าจะพาไปดูไบ
อุตส่าห์บอกลูกบอกเมียแล้วว่าจะซื้อของฝากมาให้
ปามาอย่างการไม่ท้านี่
ดูใบใบผักหวานใบป๊อปอายใบเบลเลยอย่าง
ไป โอ้ตาย ฮะก็ได้ว่าจะไปดูไบต่างประเทศบ้า
ใบประเทศไทยนี่ล่ะ
ไหนๆก็มาแล้วซื้อไปย่างกับข้าวกินกันที่ศูนย์แล้วกัน ดาราเหรอ คิมเบอร์รี่คิมเบอร์รี่คิมเบอร์รี่
เว้ย
เอ้าอันนี้ยังนี่
พัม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  เขาห้องว่าพัมพระรำพัมพัม พัม นี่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 
โอ้ นี่อย่างนี่
เพิ่ง
เพิ่ง นี่เบิร์นมีญาจะได้กินนี่ครับ
ก็เอาไปแอปเอี่ยปุ๊บเนี่ย
อ๋อ
เออเอาสักห้าสิบบาทครับแม่
เจ้าได้กะได้กะ
นี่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 เคยกินก็
นี่มันนกอย่าง
นกกระทา
ไอ้ก้ายิ้มหวานนะเธอ
เออ
เอาก่อนหน่อยนกนี่
โบกินเป็นเก้า
อ๋อ
เก้ารักตัวเองนะ
เออ เจ้าปุ๋ย
ครับ
ตอนนี้จะไปขยายหลอดเลือดผลเหมือนไวอาก้าอ่อนๆนะคะไวอาก้าอ่อนๆนะคะไวอาก้าอ่อนๆ
ต้องใช้ยาโดบแล้วตอนนี้
พอใจใช่ยารูปแค่ร้องพอทำว่าคุณมันดี ไหนได้มากินแล้วนะนี่
โอ้หลายอย่างผักหวานมีหมดส้มไข่นกกระทาผึ้งมิ่ม
บาโถ
สุดยอดลอง
ว้าวเอาใครผ่านไปผ่านมาถึงนี่นะครับมีมดนะครับของพุงของปลาของแปลกๆต้องการเมทาเท่านั้นนะครับไป ไปเนี่ยกินกับข้าวกัน
เดี๋ยววันนี้โชว์เมนูอย่างเงี้ย
เอาผักหวานผักหวาน เพราะว่าเป้าหมายของลูกค้าจะยิ่งใหญ่แค่ไหน
ทีมบริการหลังการขายคูโบต้าจะทำให้เป้าหมายลูกค้าสำเร็จให้ได้